สถานการณ์การส่งออกของไทยตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมายังขยายตัวต่ำกว่าที่คาดการณ์ โดยมีแนวโน้มฟื้นตัวช้าแบบค่อยเป็นค่อยไป ขณะที่การบริโภคยังเผชิญปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ ทำให้หน่วยงานภาครัฐต้องเข้ามาดำเนินการกระตุ้นการส่งออก ซึ่งพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่า
วันนี้สินค้าเกษตรที่ดูแล้วที่ ดีที่สุดคือการแปรรูปสินค้าเกษตร
กระทรวงพาณิชย์ได้ผลักดันการส่งออกสินค้าเกษตรและสินค้าเกษตรแปรรูปมากขึ้น เนื่องจากเป็นประเภทสินค้าที่มีความต้องการในตลาดโดยภายหลังกลับจากประเทศอินเดีย ตลาดให้การตอบรับที่ดี มีผลไม้ไทยไปวางขายในห้างสรรพสินค้าระดับไฮเอนด์หลายแห่งในเครือฟิวเจอร์กรุ๊ป สำหรับสินค้าเกษตรแปรรูปเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่สร้างมูลค่าเพิ่มได้ดี และมีความต้องการสูงในตลาดต่างประเทศเช่นกัน ล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เข้าเจรจากับนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น เพื่อส่งออกสินค้าเกษตรแปรรูปไปจำหน่ายเพิ่ม รวมถึงประเทศรัสเซีย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีสัมพันธ์อันดีกับไทย และมีความต้องการสินค้าไม่น้อยเช่นกัน
วันนี้สินค้าเกษตรที่ดูแล้วที่ดีที่สุดคือการแปรรูปสินค้าเกษตรเพิ่มมูลค่านะครับตัวนี้ไปไปได้ดีนะครับแต่สินค้าเกษตรเนี่ยเราก็ยังมีเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้เดิมนะครับตามตลาดที่ผมได้กำหนดไว้แล้วเนี่ยนะครับอันนี้ก็ยังพอไปได้อยู่นะครับอย่างยกตัวอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ว่าอินเดียนี่ก็ ก็จะขยายแล้วนะครับญี่ปุ่นวันนี้ก็ท่านนายกก็ได้เจรจากับท่านนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นก็ยินดีที่จะเปิดนะครับรัสเซียก็เช่นเดียวกันนะครับสินค้าเกษตรพวกนี้ก็จะไปอาหารนะครับหลายๆอย่างก็จะไปในพวกนี้ครับ
ทั้งนี้คณะผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์จะนัดประชุมหารือเพื่อเร่งหาแนวทางในการแก้ปัญหาทางด้านการส่งออก โดยจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ซึ่งปริมาณการส่งออกของประเทศไทยร้อยละเจ็ดสิบเป็นสินค้าอุตสาหกรรม และร้อยละสามสิบเป็นสินค้าเกษตรและเกษตรแปรรูป โดยเรื่องนี้จะต้องหารือร่วมกับกระทรวงอุตสาหกรรม และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อกระตุ้นการส่งออกให้ดีขึ้น
เรื่องของ ดิสนะครับเป็น สินค้าที่ เรียกว่าเป็นไฮเทคอย่างนี้นะครับต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาเราเป็นตัวหนึ่งที่เรามีมูลค่าส่งออกและมีปริมาณเยอะนะครับแต่วันนี้เนี่ย แผ่นดิสอะไรแบบนี้ก็เลิกก็ก็จะไม่ค่อยใช้แล้วก็เป็นปัญหานะครับนอกจากนั้นเรื่องของรถยนต์นะครับอันนี้ก็เป็น ปริมาณหนึ่งที่มี มูลค่าค่อนข้างสูงนะครับซึ่งวันนี้เรื่องการผลิตรถยนต์รวมทั้งเรื่องฐานการผลิตก็คงจะต้องมาพิจารณากันอย่างรอบคอบนะครับ
เปิดงานมหกรรม
ขณะนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้สั่งการให้ขยายโครงการมหกรรมการค้าชายแดนจังหวัดตาก
มหกรรม งานมหกรรมสินค้าไทยปี สองพันสิบห้า
ที่จัดขึ้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากให้ต่อยอดไปอีกสิบสี่จังหวัดใกล้เคียงภายในเดือนกรกฎาคมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อให้สินค้ามีการขยายตัวอย่างแท้จริง
แล้วก็ดิฉันหวังว่าเป้าหมายที่ท่านกระทรวงพาณิชย์ไทย ជួយជំរុញ វិនិយោគិន ថៃ តាមរយៈកិច្ច ប្រជុំ ដែល កំពុងតែ រៀបចំ
หลังเทศกาลสงกรานต์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน กระทรวงพาณิชย์จะนัดภาคเอกชนหารือร่วมกัน เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาให้ตรงจุด ถึงสาเหตุที่ทำให้การส่งออกลดลงหรือหยุดชะงักเหตุใดประเทศคู่ค้าถึงลดการนำเข้า และสินค้าที่ค้างอยู่จะกระจายไปยังตลาดใดได้บ้าง